สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้มาเก็บพริกจ้ะมาเด้อมาเก็บพริกซอยพี่น้อยนี่เด้อ นี่ถึงแต่หน่วยงามๆยาวๆเลยจ้ะเห็นบ่ เก็บมาได้แล้วล่ะพักหนึ่ง นี่เก็บมาได้ ตามนี้กับพ่อปุ่นนั่นแหละแต่ว่า จะเก็บอีกเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหน่วยมันเริ่มแก่แล้วก็มีเก็บหน่วยใดมันแก่ อันใดบ่ทันแก่ก็เอาไว้ก่อน เทียคืออยากกินป่นที่ซื้อปลามาต้มป่นนะคะเนาะ ความภูมิใจของคน ไทยในต่างแดน ปลูกผักได้กินในฮอลแลนด์จ้ะเอ้ยภูมิใจหลาย มีปีนี้แหละพี่น้อยปลูกปลูกพริกได้กินหน่วย ต้อง ยกความดีความชอบให้น้องลิน ลินนะคะเนาะ น้องลินส่งมาให้จากประเทศอังกฤษจ้ะบักพริกสายพันธุ์นี่ ปลูกแล้วดกว่าซั่นว่าดกอีหลี ดกอีหลีคือน้องลินว่า อืม พี่น้อยเก็บแล้วก็จะเก็บมะเขือเทศนำจ้ะ มะเขือเทศก็เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวมันจิหล่น มันจิหล่นถิ่มสิได้นะคะเนาะมะเขือเทศ ตอนนี้ก็ขอเก็บบักพริกก่อนเด้อจ้ะ ใส่ถุงมือน้ำยามันแสบมือนะคะเนาะดกคักจ้ะ ที่เก็บเป็นต้นอันนั้นน้ำนั้นหน่วย อันนี้มันบ่ค่อยดกจ้ะพริกอันนี้แต่ว่า พริกอันนี้เผ็ดขนาดได้นี่ นี่ก็พ่อเก็บแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปอยู่ดอกอันนี้ตำๆนี่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันจ้ะว่าพี่น้อยเก็บได้หลายปานใดเนาะ จ้าพี่น้อยก็เก็บพริก เรียบร้อยแล้วจ้ะเก็บบ่เหมือนตอกเอาตั้งแต่หน่วยแก่ๆมันเนาะจ้ะเนาะหน่วยใดที่มันบ่ทันได้แก่ก็เอาไว้ก่อน แล้วก็ได้มะเขือเทศ ได้บักแตงหน่อยมาหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวเขาไปคิดเมนูว่าจะเฮ็ดอิหยังกินมื้อนี้ อาจจะเป็นน้ำพริกมะเขือเทศก็ได้จ้ะอันนี้ก็น่าสนเนาะ น้ำพริกขี้กา ขี้กาขี้ไก่นี่แหละ แต่ขั่วหอมขั่วกระเทียมตำใส่มะเขือเทศไปเอาไปย่างไฟก่อนแล้วค่อยเอามาตำ อันนี้ก็เป็นตาแซ่บอยู่ดอก ต้องกินกับนึ่งปลาเนาะว่าเราก็ไปหาปลามานึ่งก่อนนะ คือมันนึกอยากเลย ตำพริกขี้กาแล้วก็นึ่งปลาเนาะจ้ะเนาะ ตำพริกขี้กาใส่ปลาแดกไปนำบัดนี้ เบิ่งกันมันไม่ปลาแดกบ่ใส่ปลาแดกเป็นตอนๆจังสิแซ่บเนาะ ใส่ปลาแดกตอนแล้วก็ ขั่วหอมขั่วกระเทียมขั่วบักพริกมะเขือเทศตำ กินกับนึ่งปลาผักลวก สุดยอดจ้ะว่าเรานึกอยากพี่น้อยหิวข้าวเลยนี่ให้พี่น้อยไปหาแนวกินก่อนได้อบัดนี้ บางทีเราจะได้ไปตลาดหาซื้อปลามาใบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โอเคจ้ะขอบคุณที่มาติดตามค่ะมื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า